อ่า อ่ะ ไทแทนค่ะ
ครับผม
พูดถึงงานวันนี้หน่อยค่ะจัดได้โรแมนติกมากๆเลย
ครับผมงานวันนี้ก็โอ้โห อยากจะบอกว่าตอนที่ผมทำเพลงก็ ไม่ได้นึกภาพเลยว่าจะมาถึงเป็นงานวันนี้นะครับ ก็ก่อนอื่นขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่มาวันนี้ครับ ก็ดีใจมากเลยคือผมก็แน่นอนผมตั้งใจทำเพลงทุกๆเพลงตลอดอยู่แล้ว แต่ว่าด้วยความพิเศษเพลงนี้ก็คือมีเป็นหนังสั้นเลย
ใช่ค่ะ
ซึ่งผมก็ ไม่ได้แสดงมานานมาก ๆแล้วครับ ก็ ดีใจมากครับที่ได้มีอีเวนต์ดีๆเหมือนวันนี้นะครับ ก็ พอทราบว่าทำเป็นหนังสั้น เราก็ เราอย่างที่บอกไปผมไม่ค่อยมั่นใจ ในการแสดงแล้วผมก็เอาจริงก็กดดันนิดนึง เหมือนว่าเราไม่อยากไปทำให้การทำงานมันช้าครับคือเวลาทุกอย่างมันน้อยแล้วแล้วคือน้องแน่นอนน้องแบบเก่งอยู่แล้วแล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่อยากเป็นตัวถ่วงในโปรเจกต์นี้ ผมเลยแบบซ้อมเยอะมากอย่างฉากแอคชั่นที่เห็นก็คือผมก็ได้ซ้อมแค่ครั้งเดียวครับแล้ว ด้วยเวลาได้ซ้อมแค่ครั้งเดียว ผมก็เลย อ่าเกือบทุกคืนเท่าที่จะมีเวลาผมก็อยู่หน้ากระจกนั่งแบบฮึบฮึบฮึบอยู่หน้ากระจก
อ่าเต็มที่
ใช่ครับ ก็ดีใจครับที่ได้มาเป็นงาน My Soulmate is Meteor ในวันนี้นะครับ ก็หวังว่าพี่ๆทุกคนจะชอบกันครับ
ค่ะ
อันนั้นพูดถึงนางเอกก่อนเลยดีกว่าค่ะเป็นยังไงมายังไงคะถึงมาเป็นน้องมิ้นได้
ครับ
พูดดีนะพูดดี
นะพูดดีๆก็เอ่อจะบอกว่าเอ่อทางทีมทั้งเอ่อทางโฟนวันมิวสิกแล้วก็ทางพี่ๆที่เขียนบทกับกำกับนะครับเขาก็ได้เลือกน้องมิมมา เพราะว่าพี่เห็นว่าน้องมิมอะ character เข้ากับบทมากๆ แล้วก็แสดงได้ น่าจะเรียกว่าอะไรอะเข้ากับ character ทั้งนารินทั้งน้ำตาล
ขอบคุณค่ะ
ใช่เพราะเอาจริงผมว่ามันเล่นยากเหมือนกันนะ เป็นแบบสองคนสองคนในแบบคนเดียวกันอะไรอย่างงี้ครับ ใช่ก็ก่อนอื่นขอบคุณน้องมิมครับที่มา
โอ้ยินดีมากเลยค่ะ
ร่วมแสดงกันคือดีใจมากคือเราไม่เคยร่วมงานกันเลย แล้วก็
เจอกันครั้งแรกด้วย
ผม ใช่ครับ
เจอกันครั้งแรกเลยค่ะ
ใช่ก็ดีใจมากๆงานแบบออกมาราบรื่นมาก แล้วก็ทำงานด้วยกันสนุกมากๆ ผมก็ดีใจมากๆที่ได้ทำงานกับน้อง ผมก็เลยบอกน้องว่า อ่าจริง ๆ ขอยอมยอมรับว่าคือเห็นผลงานน้องมา แต่ว่ายอมรับว่าผมไม่กล้าดูเพราะผมกลัวผี
อ่า
ก็เลยสัญญากับน้องไว้ว่า
สัญญาว่าอะไรคะบอกเขาไปค่ะ
สัญญาไว้ว่าถ้าหนังสั้นฝนดาวตกล้านวิวนะครับ ผมจะไปดูธี่หยดแล้วผมจะดูแบบไม่กระพริบตาเลย
นี
ตอนแรก่คือผมเป็นคนที่ดูหนังผีแล้วผมจะต้องหลบหลังป๊อปคอร์นไม่ก็หลบหลังเพื่อน
อ่า
แต่รอบนี้จะไม่หลบใช่ไหมคะ
แต่ รอบนี้จะดูแบบนี้เลย
ดูเลย
เราจะดูเต็มเต็มตาเลยนะคะจะไม่หลบ
แต่ก็น่าจะนอนไม่หลับไปอีกสักสองอาทิตย์ครับ
อ่าโอเคแล้วน้องมิ้นล่ะคะเป็นไงบ้างพอแบบว่าต้องมาเล่น เอ็ม วี เพลงนี้ด้วยเลยเป็นแบบ premiere ด้วย
เอาจริงๆก็ดีใจมากค่ะที่เอ่อโฟร์วันเนี่ยติดต่อมานะคะ ตอนแรกก็รู้ว่าเป็นค่ายของพี่กึ้งเนี่ยค่ะ ก็รู้ว่าเขาอะชอบทำแนวแบบเกาหลี แล้วก็เป็นค่ายที่แตกต่างจากคนอื่นๆ ก็เลยรู้สึกว่าน่าสนใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าก็ติดตามใน เอ็ม วี หลาย ๆ หลาย ๆ ของอันของแบบของค่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดูมาตลอดเลย แล้วพอรู้ว่าต้องมาทำงานกับพี่ไทแทนนะคะ ก็ไปส่องมา ว่ามีเพลงอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะอุ้ย พอเห็นเพลงแรกเนี่ยนางเอกเป็นพี่มินนี่ด้วยรู้สึกโห
อืม
สุดยอดเลยค่ะ แล้วก็เขาเนี่ยพอได้มาทำงานร่วมกันจริงๆเขาเป็นคนที่เก่งมากๆ แล้วก็เห็นความตั้งใจของเขาแล้วที่เขาบอกว่าแบบว่าไม่มั่นใจในเรื่องของการแสดงก็เก่งมากเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเป็นยังไงบ้าง
คือจะบอกว่าเก่งมากๆ แล้วก็เห็นความตั้งใจจริงๆค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ดีใจที่ได้ร่วมงานกัน
โอ้ดีใจเหมือนกัน
ก็เรียกว่า เอ็ม วี ออกมาแบบว่าสวยงามเคมีเคใจได้เลย
<laughs> ครับผมก็
พอพอได้เห็นแล้วแบบว่ามาอยู่ในบรรยากาศแบบนี้ด้วยเป็นไงบ้างคะไทแทน
โหมันแบบ โรแมนติกมากๆเนาะมันคือเพลงก็
ใช่
ทำมาเหมือนเป็น feel แบบ เออเขาเรียกว่าอะไรมีความแบบ เอาเหมือนว่าผมฟัง sound ตอนแรกผมนึกถึงอวกาศก็เลยบอกพี่ๆพ่วงกับว่าเอ้ยผมรู้สึกว่าอยาก อ่าได้เหมือนไซไฟหน่อยแบบกึ่งๆไซไฟกึ่งๆแบบแฟนตาซี
ไม่ใช่เป็นไอเดียเราด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผมเหมือนว่าฟังเพลงนี้นึกถึงแบบเออก็เพลงชื่อฝนดาวตกเนาะแน่นอนก็จะเกี่ยวกับดาวแต่ว่ารู้สึกว่า sound กีตาร์ sound เพลงต่างๆมันทำให้นึกถึงความแบบไซไฟอะไรประมาณนี้ครับก็เลยเป็นออกมาเป็นโลกเป็น world ที่เป็น world ที่มีแบบคนบูชาดาวกันอะไรอย่างนี้ครับใช่แล้วพอมาอยู่กับที่นี่ด้วยด้วยคือผมไม่เคยคิดเลยตอนแรกก็คิดว่าเขาบอกว่าจะจัด premiere หนังก็คิดว่าจะจัดแบบอยู่ในโรงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืมเลยดอก
ผมเป็นครั้งแรกเลยที่ผมได้มา
กลางแจ้งแบบนี้เล่
ใช
ย
ก็แน่นอนสิ่งแรกที่กังวลคือกลัวฝนตก
ฝนตก ฝนตกมาแล้วเราจะกลัวฝนตกก่อน
เออแต่ว่า วันนี้เข้าข้างเรา
ใช่ครับวันนี้ผมก็ภาวนากับฝนดาวตกว่าขอให้ฝนอย่าตกครับผม
นี่
แต่ก็เรียกว่างานออกมาก็คือแบบว่าน่ารักโรแมนติกด้วย
<laughs> ครับผม
อ่ะสำหรับคนเองเรารู้อยู่แล้วว่าคือแบบคนวันนี้คือจัดใหญ่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ลงทุน หนักตลอดเลย
รู้ว่าเขาเล่นใหญ่ตลอดค่ะใช่ค่ะ
เล่นใหญ่ตลอด เป็นยังไงบ้างพอแบบว่าภาพออกมาจากที่แบบไปถ่ายกันแล้วมาแบบเป็นอีเวนต์แบบนี้ด้วย
พอได้ไปถ่ายจริงๆนะคะพอภาพออกมาเนี่ยรู้สึกประทับใจมากๆเลยค่ะแล้วก็เราถ่ายกันมาสองวันเนาะก็รู้สึกว่ามันแบบคุ้มค่ามากๆจริงๆค่ะแล้วก็เราเห็นความตั้งใจของทุกคนเลยแล้วเราก็เราสองคนเนี่ยตั้งใจมากๆจริงๆค่ะพอเห็นออกมาแบบเนี้ยเชื่อว่าทุกคนต้องชอบมากแน่นอนค่ะแล้วอีเวนต์นี้ก็คือโรแมนติกมากนะคะเหมาะกับแบบฝนดาวตกเลยนะคะนี่โรแมนติกสุดๆค่ะ
ใช่ ใช่
และอย่างที่แทนมีแบบว่าเป็นฉากบู๊ด้วยอ่าเป็นไงบ้างคะโอ้โห
ครับ คือเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยผมผมมาชอบดูหนังแอคชั่นอยู่แล้วแต่ผมไม่เคยได้มีโอกาสเล่นซีนแอคชั่นด้วยเพลงของผมผมก็เอาจริงผมก็ไม่คิดว่าทำเพลงออกมาแนวนี้เราจะได้มาบู๊ <laughs> ส่วนถ้าเป็น เอ็ม วี คงไม่ได้บู๊ครับแต่ว่าพอเป็นหนังสั้นก็ได้มีโอกาสได้มีแบบ
อ่าน่าจะสิ
เออคือผมอยากเล่นมากมันเป็นแบบความฝันตั้งแต่เด็กแล้วก็ แต่พอมีเวลาน้อยเนาะเราก็แอบ แบบตื่นเต้นบวกแอบกดดันนิดนึงเพราะว่ากลัวว่าเฮ้ยถ้าเราทำไม่ได้ มันนานนะถ่ายแอคชั่นมีถ่ายแบบกว้างถ่ายแคบแล้วถ้าเราทำไม่ได้มันกินเวลาซีนเดี๋ยวมีซีนอารมณ์อีกอะไรเงี้ยครับก็ผมก็อย่างที่บอกก็ฝึกหน้ากระจกบ่อยๆแต่ก็ดีใจเพราะรู้สึกว่า อ่าได้ใช้ skill ที่เหมือนเรียนเต้นมาตั้งแต่เด็กก็รู้สึกว่ามันมีความเอ่อ skill ที่เอามา apply กับการ
เอามาใช้ร่วมกันได้ด้วย
action ได้ครับอะไรอย่างงี้ใช่
แล้วน้องไม่มีแบบว่าแนะนำอะไรยังไงบ้างคะบ้างไหมเอ่ยเราแบบว่าเล่นหนังใหญ่มาด้วย
เราก็เราก็ช่วยช่วยกันส่งอารมณ์อยู่แล้วเนาะเราเขาก็เป็นคนที่เก่งมากๆอยู่แล้ว
ใช่
ก็ไม่ต้องพูดเยอะเลยค่ะ นี่ผลงานก็เก่งมากๆแล้วค่ะ
มาก็คืออย่าง
แต่มีดารารับเชิญด้วย
ก็คืออ่าใช่คือขอบอกก่อนว่าอย่างคือพอผมท่องบทอยู่คนเดียวอ่ะผมก็แบบคิดว่าเฮ้ยมันอาจ challenging นิดนึงเราแบบเราเราต้องมานั่งทำความเข้าใจคนเดียวแต่ว่าพอต่อบทด้วยกันน่ะมันแบบยิ่งเหมือนน้องยิ่งช่วยน้องส่งมาดีมันก็ทำให้ผมแบบได้เล่นเล่นได้แบบง่ายขึ้นครับผม
เริ่มมีใจอยากไปเล่นอีกไหม
เริ่มนะผมผมแบบรู้สึกว่าเออเราเราโตขึ้นเยอะแล้วอ่ะจากรอบที่แล้วที่ได้เล่นซีรีส์อะไรอย่างงี้ครับก็หวังว่าอีกหน่อยจะได้เล่นอาจจะได้เห็นผมในซีรีส์หรือหนังบ้างครับ
นี่
อ่าคุณมาขนาดนั้นแล้วเนี่ยดารารับเชิญพิเศษ พี่กึ้งเป็นไงบ้างคะ
พี่กึ้งของเรานั่นเอง
พี่กึ้งก็ก่อนอื่นนะครับขอบคุณพี่กึ้งนะครับที่เชื่อในตัวผมแล้วก็ถ้าไม่มีพี่กึ้งก็ไม่มีงานวันนี้ไม่มีหนังสั้นไม่มี เอ็ม วี ฝนดาวตกนะครับแต่ว่าที่พิเศษก็ที่
ใช่
spoil เลยได้ใช่ไหม ก็คือถ้าใครยังไม่ดูนะครับก็อาจจะมี cameo จาก ซี อี โอ ของเรานะครับก็ลองไปดูกันว่าฉากไหนสำหรับจริงๆสำหรับผมอ่ะผมชอบมากๆเลยผมรู้สึกว่าพี่เขาเล่นได้น่ากลัวมากๆเป็น feel แบบ Big Boss Big Boss อะไรอย่างเงี้ยครับ
บิ๊กบอส
ใช่ก็ดีใจไม่คิดว่าจะได้เดิมเราก็ปกติเราร่วมงานกันแบบ ให้พี่เขาฟังเพลงให้พี่เขาดู เอ็ม วี ให้ดูคอมเมนต์เราอะไรอย่างเงี้ยครับแต่รอบนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ได้เข้าฉากกับพี่เขาสนุกมากๆครับ
อ่า
ค่ะ
น้องมิ้มเมื่อกี้บอกว่ามีแบบว่าเข้าไปแบบว่าเอ่อดูเพลงของแบบไทแทนด้วยมีเพลงไหนชอบเป็นพิเศษไหมเอ่ย
ค่ะ ชอบเพลงโยโบค่ะอืมช้อบมากๆเลยรู้สึกว่ามันแบบโรแมนติกแล้วก็ภาพคือสวยมากๆเลยค่ะ
โอ
อยากจะชมมาก
ขอบคุณมากครับ
สุดยอดค่ะ
สามารถถามถึงผลงานน้องมิ้มได้ด้วยนะคะ
เขิน
ค่ะ
เริ่มถามเดี่ยวได้เลยค่ะ ผลงานเลยค่ะ <laughs> คนดีมาขนาดนี้แล้วอ่าเป็นยังไงบ้าง
ได้เลยค่ะ ผลงานก็โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็กำลังจะมีภาพยนตร์เรื่องพนอค่ะ แล้วก็ที่รู้ๆกันอยู่ก็ตอนนี้นะคะ มีธี่หยดสองอยู่ในโรงภาพยนตร์ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ แล้วก็ปีหน้าจะมีเอ่อของทาง จี เอ็ม เอ็ม ที วี ค่ะ เรื่อง Us ค่ะ
อ่าเดี๋ยวแฟนๆรอแต่ว่าที่แน่ๆนะคะ ให้แฟนๆให้ไทแทนแบบว่า ให้ ทุกคนเนอะช่วยปั่นวิวถึงล้านแล้วว่าไทแทนจะได้ไปดูธี่หยดด้วย
ครับผม
ใช่ค่ะ
<laughs> ใช่ครับก็ขอพูดตรงนี้แล้วกันว่าถ้าหนังสั้นฝนดาวตกนะครับถึงหนึ่งล้านวิวผมจะไปดูธี่หยดแล้วก็
อ่ากล้องจับนะคะ กล้องจับอ่
อ่า
แล้วจะพยายามไม่กระพริบตาพยายามไม่ปิดตาเลยครับ
า กล้องจับอ่า
คือผมคือทุกคนอาจจะไม่คิดว่าผมกลัวผีแต่ผมกลัวมากๆจริงๆตอนเด็กคือผมดูห้าแพร่งแล้วผมกลับบ้านมาคือร้องไห้แบบร้องไห้กอดคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยครับก็ เป็นอะไรที่เป็นความกลัวตั้งแต่เด็กก็ ครั้งนี้ผมจะ น้องเขามาโหมาร่วมแสดงมาช่วยแบบทำงานออกมาเป็นผลงานที่ดีขนาดนี้
ขนาดนี้แล้วต้องไง
ผมก็ถ้าถึงล้านวิวก็สัญญากับน้องไว้ว่าเดี๋ยวจะไปดูหนังผีครับ
นะ
เอ๊ะ
เอ๊ะแล้วเอ่อหนังสั้นเรื่องนี้เราจะได้แฟนๆจะได้ดูกันหรือยังคะหรือว่ายังไง
ดูพรุ่งนี้ครับผมพรุ่งนี้ทางช่องทาง โฟร์ วัน อี เอ็น ที ครับก็อาจะมีหนังสั้นนะครับ ออกเที่ยงครับผมก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับ
ค่ะฝากด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยค่ะ
งั้นเดี๋ยวถ้าเกิดว่าถึงล้านเนี่ยคือเดี๋ยวต้องมี react ตอนดูธี่หยดด้วยนะ
อ่าครับผม
นี่
โซเชียล
ได้
จัดไปเลยค่ะ
ได้เลย โอ้โอเคขอขอเตรียมใจ
อ่ะไหนๆแล้วขอ เออเดี๋ยวมี challenge TikTok ได้ไหมเพลงนี้เพลงเพลงช้า
เพลงนี้ตอนแรกนะครับคือ ตอนนี้คือเรามีเป็นเหมือนว่าทำท่าอย่างถ้าถ้าทุกคนได้ดูหนังสั้นแล้วก็จะเห็นว่าจะมีท่าอธิษฐานกับดวงดาวเป็นท่านี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็อ่าจะมีทำเป็นท่านี้แล้วผมก็เห็นแอบไปส่องมาเห็นคนเหมือนว่า เขาจะบอกรักจะแบบสารภาพรักอ่ะเขาก็เหมือนว่าเอาเพลงนี้ไปไปใช้นะครับ ก็สำหรับใครที่เจอคนที่แบบไม่อยากให้เขาหายไปจากชีวิตเราหรือว่าอยากจะเรียกว่าอะไรขออธิษฐานให้คนคนหนึ่งอ่ะอยู่กับเราตลอดไปครับ ก็
ก็ใช้ท่านี้
เอาเพลงใช้ใช้ฝนดาวตกส่งให้เขาได้ครับผม
สุดท้ายค่ะ ขอสักหนึ่งท่อน สดๆให้ทุกคนได้ฟัง
ผมเหรอโอเคหรือน้องให้น้องมิมร้องไหม
อุ้ยเอาเลยค่ะเอาเลยเอาเลย
อ้าวไม่ใช่ผมเหรอโอเค
เราด้วยกันเราด้วยกัน
โอเควะ ให้ทุกดวงดาวเป็นเครื่องพิสูจน์ บอกว่าเธอคือคนพิเศษ หากว่าเธอนั้นเคยลองสังเกต ฉันอธิษฐานดาวทุกดวงเรื่องเธออยากขอให้ดาวทุกดวงบนฟ้า อย่าให้ใครพรากเธอไปไหน แค่มีดาวสักดวงนั้นเป็นใจฉันได้เพียงหวังให้นั้นเป็นเรื่องจริง
เย
ขอบคุณครับ
้ ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
จะถ่ายภาพนิ่งหน่อยไหมคะ
ค่ะ
เก็บ
โต๊ะอ่ะ
เก็บโต๊ะเก็บในกันก่อนนะ
สักครู่นะคะ
ค่ะ